มันเหลือปลาอยู่ สองตัวเหมือนกันปลานิลน้องลินว่าจะทำปลาราดพริก แต่ว่ายังไม่ได้ทำเพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางอีกแล้ว พรุ่งนี้หรือเปล่าน่าจะเต็มดวงพระจันทร์ แมงมัน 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 มีแมงบินด้วย <laughs> บรรยากาศมากเลยวันนี้เนาะ สุดยอดเลย ไม่ค่อยเห็นใครมานั่งถ่ายอย่างนี้เนาะพี่หนูนีเนาะ ไม่ค่อยเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเลื่อนขึ้นอีก เพราะว่าเหมือนเขาขยับไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนโลกหมุนไปเรื่อยๆเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีกันเบิดวันเลย เดี๋ยว กลับมาจากสุรินทร์ก็จะมาทำโรงเห็ดใหม่ค่ะ พี่หนูนีพี่ยุพิน เพราะว่าเหมือนเรียงมันเรียงระยะยาวแล้วเหมือนจะไม่อยู่นะคะ ก็เลยว่าจะเอาไม้ไผ่มาทำเป็น ล็อกๆเขาจะได้แน่นๆเขาจะได้แน่นๆแล้วก็ เผื่อเราสั่งมาเพิ่มจะได้ไม่ต้องอันนี้กลัวว่าจะหล่นจะอะไร เราจะทำเป็นธุรกิจอยู่ที่บ้านของเรานะพี่นุนี แล้วเราก็จะไปส่งตลาดอันเนี้ยค่ะ ก็จะได้เงินเข้าบ้านทุกวันเลย แล้วก็จะหาปลูกผักแจมไปด้วยนะคะ ก็ไปส่งตลาดแถวบ้านนี่แหละค่ะ พี่หนูนีพี่ยุพิน ถ้ายังไงเราก็สามารถที่จะเอาไปนั่งขายได้ตามตลาดบ้านๆของเราเนาะค่าเช่าไม่แพงเงี้ย แล้วก็ออกไปไม่ไกลจากหมู่บ้านเรา เราก็ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ได้400-500มันก็ดีนะพี่ แล้วอยู่บ้านเราอ่ะ ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะนะคะ หนูชอบแบบนี้ ดีมากเลยค่ะ ค่ะพี่หนูนีหนูชอบอยู่แล้วหนูชอบขายของอยู่แล้วค่ะพี่ <laughs> หนูชอบขายของอยู่แล้วเราก็ปลูกผักของเราปลอดสารพิษนี่แหละแล้วก็มีเห็ดของเราด้วยเอาไปขาย เดี๋ยวจะให้พี่ตุ้ยทำรถซาเล้งให้อยู่ <laughs> ขับไปขายของตามตลาดนัดคลองถมเนาะ แบบนี้ดีนะหนูว่ากำละ5 บาท10 บาท ดีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยุพินขอบคุณพี่หนูนีค่ะ ส่งกำลังใจให้น้องลินด้วยนะคะน้องลินจะสู้ๆเนาะแล้วก็ จะส่งตังไปให้ลูก <coughs> ลูกสาวทางนู้นเนาะเรียนคนโตเขาเข้ามหาลัยปีนี้ค่ะ เมื่อวานเขาไปประถมนิเทศเขาก็ทักมาบอกแม่อยู่หรอกว่าแม่วันนี้หนูไปประถมนิเทศนะคะ อันไหนทำได้ก็ทำไปเหอะจ้าพี่เนาะทำที่บ้านเราเนาะ ทำที่บ้านเราไม่ต้องไปอันนี้ใคร ก็นั่นแหละเดี๋ยวว่าถ้าเราออกไปอยู่ตรงแปลงนู่นแหละเราก็ว่าเราจะทำแบบนี้แหละพี่ ทำแปลงผักทำอะไรจะเรียนรู้เนาะเรียนรู้อันไหนมันแบบ เราจะเพิ่งจะทำรอบแรกก็ไม่มี